สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละครเพนนะครับผมเพนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เรานะครับยังหาได้อยู่ในปัจจุบันแล้วก็เป็นตัวละคร meta มากๆเลยนะครับสำหรับประตูที่มาใหม่นะครับประตูที่เอาไว้หาเจ้าริมุรุนะครับทุกคนตัวละครเพนนี่สำคัญมากๆเลยนะครับพี่เลยได้โอกาสมารีวิวนะครับทุกคนโอเคไหมนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะสอนหาด้วยนะครับว่าหาตัวละครนี้ยังไงนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กับรหัสเป็นรหัสเด็กของพี่เองนะครับผมนะเป็นรหัสเด็กหมายถึงว่าเป็นรหัสที่ปั้นขึ้นมาเองนะไม่ใช่เด็กที่หมายถึงว่าเป็นหญิงเป็นสาวอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะทุกคนก็เป็นรหัสที่พี่ปั้นขึ้นมาเองนะครับทุกคนในส่วนของเพนครับพี่สุ่มได้บัฟกิจมานะครับทุกคนเวล85เรียบร้อยนะครับตัวละครวางพื้นนะครับแล้วก็ไอตรง stat นะครับเป็น A ลบนะแล้วก็ตัวระยะเป็น A บวกนะครับ cooldown เป็น A ลบประมาณนี้นะครับพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง stat มากเท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้ในส่วนของ skill ต้นไม้นะครับก็เล่นเป็นสาย cri นะครับทุกคนนะสำหรับเพนเนี่ยจะเล่นเป็น cri ก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นเป็น damage ฝั่งนี้ก็ได้นะครับใครที่ได้เป็น buff Overlord หรือว่าอวตารนะครับเล่นเป็นสาย damage ฝั่งนี้ก็ได้นะครับทุกคนแต่พอดีว่าพี่ได้ในส่วนของ buff กริดมานะครับก็ส่วนใหญ่ตัวละครที่เป็น buff กริดนะครับพี่จะเล่นเป็นฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะเล่นเป็นแนวนี้หมดเลยนะครับต้นไม้นะไอตัวที่เป็น buff กิจในกระเป๋าพี่ที่มีนะครับทุกคนประมาณนี้สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ AFK หาของ 24 ชั่วโมงแต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอพี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับแอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ PC iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ 24 ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคนมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับพี่แนะนำ GVIP ขึ้นไปนะครับจะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะรองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด 50% เลยนะครับถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอนมีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ อ่ะตัวละครเพนนะครับหายังไงนะครับทุกคนนะก็ให้ทุกคนนะครับกด teleport ไปที่ raid นะครับสำหรับคนที่อยากหานะครับให้เรานะครับไปเล่น raid Leaf Village นะครับก็คือ raid 4ตรงนี้นะครับทุกคนให้เราเล่น stage 6นะครับเล่นไปจนกว่าจะ drop แหละทุกคนพูดง่ายๆนะเล่นยังไงก็ได้ส่วนตัวละครใช้อะไรเล่นเนี่ยพี่ไม่ได้พูดถึงในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราอาจจะไปเล่นกับคนอื่นให้คนอื่นแบกก็ได้นะครับ drop ไม่ยากนะครับทุกคนปล่อย AFK ไว้ได้นะครับทุกคนนี่ก็เล่น stage 6นะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วทุกคนเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์ marine เคลียร์อะไรไม่จำเป็นนะทุกคนเรามาเริ่ม raid อันนี้ก่อนได้เลยนะครับแล้วก็เล่นเรียงลงมาจนถึง stage 6นะครับทุกคนแนะนำว่าให้มาซื้อตรงนี้นะครับนี่ให้มาซื้ออันนี้นะเนี่ย3อย่างเนี่ยทุกคนเห็นปะเนี่ยกดซื้อให้หมดเลยนะครับเนี่ยกดซื้อมันจะถาวรครับถ้าเราซื้อครบทั้ง3อย่างตรงนี้นะครับตอนที่เราเข้าไปเล่น raid เมื่อตะกี้นะครับ Leaf Leaf Village นะครับทุกคนนะเราจะได้ damage buff 50% นะครับมันจะอยู่ถาวรนะครับซื้อแค่ครั้งเดียวนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ อ่ะทุกคนมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนนะพี่ลืมพูดอีกนิดนึงเว้ยแหมลืมพูดอีกนิดนึงคือนี่นะทุกคนตัวเพนมันสามารถ EVO ได้นะครับอันนี้คือร่างที่พี่มียังไม่ได้ EVO นะครับเนี่ยก็ถ้ายังไม่ได้ EVO มันจะเป็นระดับ Celestial นะครับทุกคนสิ่งที่ต้องใช้ในการ EVO นะครับก็คือ Red Cloud Clock ตรงนี้นะครับทุกคนสำหรับเจ้า Red Cloud Clock นะครับมันก็หาจาก Raid Shop เหมือนกันนะครับนี่นะครับก็ราคา 175 นะครับกดไปเลยประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคไหมนะครับก็ EVO ขึ้นมานะครับสำหรับการ EVO แล้วเนี่ยเลเวลเราจะโดน reset นะครับแต่ว่าไอ้ตรง skill ต้นไม้เนี่ยที่เราฟาร์มไว้จะไม่หายนะครับเพราะว่าขั้นที่เรา EVO ขึ้นมานะครับมันจะเป็น ultimate นะครับทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้นะครับทางเกมนะครับเขาปรับ blessing นะครับเราสามารถกดใส่ blessing ตรงนี้ได้เลยอ้าวทำไมตัวนี้มันไม่มี blessing วะทุกคนตัวละครไหนมี blessing บ้างเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับทัตสึมากินะครับเรากดใส่ blessing แบบนี้ได้เลยนะครับเกมอัปเดตเข้ามาเห็นปะเมื่อก่อนนะครับเราต้องเอาตัวละครไว้ที่ช่องแรกนะครับถึงจะใส่ blessing ได้นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือไม่ต้องแล้วนะครับจะกดถอดก็กดคลิกแค่นี้เลยนะครับทุกคนส่วนตัวไหนที่ไม่ขึ้นก็คือว่ามันไม่มี blessing นะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเพนตัวนี้จะ damage เท่าไหร่นะครับสำหรับบัฟกิจนะครับเนี่ยเริ่มต้นมาก็ประมาณ 300,000นะครับถ้าเกิด stat S เนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้นะครับทุกคนโอเคไหมป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในโหมด Infinity นะครับทุกคนเนาะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะวางเจ้าตัวเพนให้ดูเลยละกันนะครับทุกคนนะค่าวางจะอยู่ที่ 1,200 นะครับตัวละครนี้น่าจะเป็นตัวละครที่ AFK ไม่ได้นะครับทุกคนแต่ว่ามันก็สามารถเล่น raid ใหม่หรือว่าประตูใหม่ได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ใช่ raid ใหม่เดี๋ยวพี่หมายถึงประตูใหม่นั่นแหละทุกคนก็คือประตูที่หาริมุรุนะครับเพราะว่าประตูนั้นนะมันจะเป็นธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำเนี่ยมันจะแพ้ธาตุพืชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครธาตุพืชตอนนี้นะครับเป็น meta กันมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ทุกคนควรจะต้องหามา EVO กันเลยนะครับสำหรับเพนนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เนาะอ่ะขั้นแรกเมื่อเราวางตัวไปนะครับ damage ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะรูปแบบเนี่ยเป็น circle นะครับประมาณนี้นะครับแอนิเมชันก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับทุกคนเนาะหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละแต่ที่ทุกคนอยากรู้นั่นก็คือ damage ใช่ไหมทุกคนอ่ะอัพขั้นแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับใช้เงิน 1,800 นะครับ damage กลายเป็น 600,000 นะครับทุกคนนะระยะ 36 นะครับตี 3.86 วินาทีนะครับเป็น circle เหมือนเดิมนะครับขั้นที่ 2 ใช้เงิน 2,500 นะครับทุกคนนะ damage ขึ้นมาถึง 1 ล้านแล้วนะ 1,250,000 นะครับทุกคนระยะ 39.6 นะครับแล้วก็ตัว cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ 3.86 วินาทีนะครับทุกคนอ่ะขั้นต่อไปกันเลยนะครับใช้เงิน 3,800 นะครับทุกคนนะรูปแบบก็ยังเป็น circle เหมือนเดิมนะครับทุกคนเป็นวงกลม circle แบบนี้นะครับนะ damage อยู่ที่ 1,720,000 นะครับระยะเท่าเดิมนะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับขั้นต่อไปนะครับทุกคนจะใช้เงินอยู่ที่ 6,600 นะครับมีแอนิเมชันใหม่นะครับทุกคนนะ เมื่อเราอัพขั้นตรงนี้ไปแล้วนะครับทุกคน circle ของเราเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็เนี่ยแอนิเมชันก็คืออันเนี้ยคือส่วนตัวพี่มองว่ามันเป็นเหลี่ยมๆนะครับไม่ค่อยสวยแอนิเมชันทำไม่ค่อยสวยนะแอนิเมชันตรงนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับไม่สวยเลยทุกคนประมาณนี้ครับมอนมันโดนดูดไปด้วยนะครับทุกคนสังเกตเห็นปะตัวละครมอนมันลอยขึ้นไปแล้วก็แบบไอชิระเทนเซนะครับนะชื่อท่านะครับทุกคนนะชิระเทนเซถ้าเกิดใครเคยดูนารูโตะนะครับตอนนี้เนี่ยเราอัพมาประมาณ4ขั้นนะครับใช้เงินอัพไปแล้วเนี่ยประมาณ16,000แล้วกันนะครับกลมๆนะครับ16,000เนาะได้ damage มา 3,280,000นะครับทุกคนขั้นนี้ตีแอร์ได้แล้วนะครับแล้วก็ตีติด slow ด้วยนะครับทุกคนเนาะไอตรง damage นะครับ3ล้านพี่พูดไปแล้วนี่หว่าระยะ 52.3 นะครับทุกคนนะแล้วก็ cooldown 4.83 วินะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ ขั้นต่อไปกันเลยนะครับทุกคนนะใช้เงิน 7,450 นะครับ damage ขึ้นไป 5 ล้านถือเยอะมากถือว่าเยอะมากๆนะครับทุกคน5,030,000นะครับทุกคนระยะ 52.3 เท่าเดิม cooldown เท่าเดิมนะครับทุกคนขั้นต่อไปกันเลยนะครับใช้เงิน 8,750 นะครับ damage จะเป็น 6,910,000นะครับระยะเพิ่มขึ้นเนาะเป็น 55.9 นะครับทุกคนแล้วก็ cooldown นานขึ้นนะครับ 4.5 วินะครับทุกคนประมาณนี้นะครับยังไม่เปลี่ยนแอนิเมชันนะครับทุกคน ขั้นต่อไปกันเลยเนาะขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงิน 13,500 นะครับมีแอนิเมชันใหม่นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าขั้นนี้ก็จะเป็นยังไงนะครับขั้นนี้คือพี่ชอบมากนะครับทุกคนคือมันเป็น full AOE นะครับก็คือศัตรูเนี่ยจะโดนทั้งหมดเลยนะศัตรูที่เข้ามาอยู่ในวงเนี่ยจะโดน damage ทั้งหมดนะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ 9,590,000นะครับระยะ 70.3 นะครับตี 6 วินะครับทุกคนตีนานกว่าเดิมนะครับแต่ว่ามันก็ได้เปรียบที่มันตีทั้งวงแล้วก็โคตรแรงนะครับทุกคนนะ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 14,800 นะครับทุกคน damage 12,600,000นะครับระยะ 73.2 นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะตีช้าตีเร็วกว่าเดิมเเป็น 5.79 นะเมื่อกี้มัน 6 วิใช่ปะก็ลดลงมาเหลือ 5.79 วินาทีนะครับทุกคนตี full เหมือนเดิมนะ ขั้นต่อไปกันเลยนะครับใช้เงิน 15,500 นะครับทุกคนนะ damage จะอยู่ที่ 15,700,000นะครับทุกคนนะแล้วก็ตรงนี้นะครับระยะ 77.5 นะครับ cooldown เนี่ย 5.47 นะครับอันนี้ก็ตีเร็วกว่าเดิมนะครับทุกคนโอเคไหมขั้นต่อไปนะครับขั้นที่ 10 แล้วนะครับเป็นขั้นสุดท้ายนะครับทุกคนนะจะใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ 17,000นะครับทุกคนนะ 17,000นะครับได้ damage 20,200,000นะครับทุกคนแล้วก็ระยะ 81.1 นะครับแล้วก็ cooldown 5.15 ก็คือตีเร็วนะครับสรุปแล้วนะครับตีเนี่ยจะอยู่ที่ 5.15 วินาทีโจมตี 1 ครั้งนะครับไอตรงระยะตรง damage นะครับทุกคนอยู่ที่ 20 ล้านนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าการโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีแค่ one hit นะครับก็คือ1 hit นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ลองปรับคูณ 3 ให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ damage มันขึ้นเท่าไหร่ damage มันขึ้นแค่เลือดว่ะทุกคน คือมันจะตีน่าจะประมาณตี1ฮิตหรือเปล่านะครับพี่คิดว่าน่าจะตีแค่1ฮิตนะครับทุกคนแต่ว่าการที่เราอัพไปสายที่เราได้ buff กิจเนี่ยแล้วเราอัพต้นไม้ไปทางสายคีนะครับทุกคนจะเห็นว่ามันเขียน 45% ตรงนี้นะครับ 45% ตรงนี้มันจะหมายความว่าอัตรา critical นะครับนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่เราจะโจมตี2ครั้งติด cri 1ครั้งนะครับ buff กิจเนี่ยมันจะ cri damage 75% นะครับมันจะแรงมากๆเว้ยทุกคนถ้าเกิดมันติด cri เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ damage ตัวเลขตรงนี้เยอะๆนะครับก็ให้อัพไปทางขวา damage ก็ได้นะครับอย่างที่พี่บอกในต้นคลิปนะครับสำหรับใครที่ได้ Overlord หรืออวตารนะครับเล่นไปทาง damage ก็น่าจะดีกว่านะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็น crit เนี่ยก็จะเล่นที่ cri ก็ได้หรือจะเล่นที่ตัว damage ก็ได้อันนี้ทุกคนก็ตัดสินใจเอาแล้วกันแต่ว่าในส่วนตัวพี่เล่นเป็น crit นะครับทุกคนประมาณนี้ ทุกคนประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวเพนนะครับ damage 20 ล้านเลยนะครับทุกคนอ่ะอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ